สวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีชาวชุมชน Luna Classic ทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาคุยเรื่องของเหรียญ LUNC กันเช่นเคยนะครับ ที่ช่วงนี้นะครับมีโครงการใหม่ๆออกมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมจนมีคำถามว่าจะทำงานได้หรือเปล่า จึงตั้งชื่อหัวข้อคลิปนี้ว่า Luna Classic โครงการเยอะแต่จะไหวเหรอ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมน็อตกับช่องน็อตศุภพงศ์ในช่วงแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีการเทรดเหรียญคริปโตเคอเรนซีและอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการคริปโตเคอเรนซีในปัจจุบันนี้นะครับ ก่อนจะเข้าสู่ข่าวนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของเรานะครับผม ก็ในช่วงนี้นะครับผมของ Terra เนี่ยมีโครงการนะครับใหม่ๆออกมาค่อนข้างเยอะนะครับผม แต่บางท่านนะครับยังสงสัยนะครับว่ามันจะทำงานได้หรือเปล่า นี่ก็เป็นข่าวจากต่างประเทศนะครับผม มีเนื้อหาข่าวว่า นักพัฒนา Terra เปิดตัวโครงการหลายโครงการเพื่อมีความเกี่ยวข้องจะทำงานได้หรือเปล่า จากการรณรงค์การฟื้นฟูของระบบนิเวศของ Terra อย่างต่อเนื่องนะครับนักพัฒนาเนี่ยกำลังเผยแผนงานเปิดตัวนะครับ การกลับมาของบล็อกเชนที่ล่มสลาย ในไม่กี่สัปดาห์หลังจากที่ Terra Rebel นะครับเปิดเผยกลยุทธ์การสร้าง Terra Classic ขึ้นมาใหม่นะครับแผนการฟื้นฟู LUNA นะครับ4 ปีก็ออกมา นักพัฒนาได้ประกาศนะครับข้อเสนอในสัปดาห์นี้ในขณะที่พยายามฟื้นฟูระบบนิเวศท่ามกลางการดำเนินการทางกฎหมายกับผู้ก่อตั้ง พวกเขาได้เรียกร้องข้อเสนอ Terra Expedition Terra Expedition นะครับเป็นเวอร์ชันการปรับปรุงของโปรแกรม Developer Mining and Alignment ซึ่งกำหนดไว้ในระหว่างการเปิดตัวบล็อกเชนเงินทุนสำหรับโครงการนะครับมาจาก 9.5% นะครับของอุปทานของ LUNA ทั้งหมดที่สงวนไว้นะครับเมื่อเปิดตัว ตามที่นักพัฒนาโปรแกรมนะครับต้องใช้เวลาประมาณ 4 ปีนะครับหลังจากที่คณะกรรมการได้ทำการเลือกตั้งจากชุมชนของ Terra ซึ่งได้รับการประเมินเป็นเวลา 12 เดือนจะเป็นผู้บริหารจัดการโครงการ สิ่งจูงใจนะครับสำหรับนักพัฒนาและผู้ใช้แอปพลิเคชันจาก Terra อย่างไรก็ตามนะครับข้อเสนอที่แก้ไขนี้นะครับมีจุดมุ่งหมายที่จะส่งเสริมนะครับการเติบโตทั่วทั้งระบบนิเวศ และวัตถุประสงค์ครับเพื่อให้นักพัฒนาใหม่และผู้ใช้จำนวนมากขึ้นนะครับผมและส่งเสริมสภาพคล่องของบล็อกเชนที่เข้มข้นข้อเสนอขอสงวน LUNA 20 ล้านโปรแกรมสำหรับโครงการ ให้ทุนสำหรับนักพัฒนาเพื่อสนับสนุนให้นักพัฒนาสร้างบนเครือข่ายของ LUNA นักพัฒนาจะได้รับสิ่งจูงใจนะครับหลังจากประสบความสำเร็จในการตรวจสอบและเปิดตัว Mainnet ข้อเสนอดังกล่าวนะครับยังย้ำว่าบางโครงการนะครับเช่นทีมที่ทำงานเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนแบบกระจายศูนย์การให้ยืม และโปรโตคอลอนุพันธ์ซึ่งรวมถึงผู้ใช้ Stablecoin ข้อเสนอดังกล่าวนะครับได้จัดทำแผนออก 40,000 ดอลลาร์เพื่อชดใช้ในโครงการสำหรับตรวจสอบสัญญาอัจฉริยะนอกจากนี้นะครับนักพัฒนาจะได้รับ LUNA นะครับอีก 20 ล้านนะครับเพื่อสร้างขึ้นมาข้อเสนอระบุว่าโครงการใดๆที่ชุมชนเนี่ยเห็นว่าจำเป็นและเปิดตัวบน mainnet ของ LUNA นั้นมีคุณสมบัติสำหรับสิ่งจูงใจ ในขณะเดียวกันนะครับมีการแจกจ่ายสิ่งจูงใจเป็นรายไตรมาส ยิ่งไปกว่านั้นนะครับข้อเสนอดังกล่าวยังมีการจัดทำแผนสร้างแรงจูงใจนะครับในการขุดเพื่อสภาพคล่องนะครับจำนวนอีก 50 ล้าน LUNA เพื่อแจกจ่ายนะครับในระยะ 4 ปีนะครับเงินทุนนี้นะครับมีไว้สำหรับให้เงินทุนแก่การแลกเปลี่ยนแบบกระจายศูนย์ เหรียญที่มีประสิทธิภาพโปรโตคอลที่คล้ายคลึงกันสร้างขึ้นบน mainnet ของ LUNA นอกจากนี้นะครับนักพัฒนาของ LUNA นะครับยังเสนอให้มอบรางวัล LUNA นะครับแก่ผู้ใช้จำนวน 5 ล้านคนนะครับรางวัลนี้รวมถึงแรงจูงใจนะครับเพื่อเชื่อมโยงให้กับผู้ใช้แอปที่กระจายอำนาจและการสร้าง NFT นะครับเป็นเครื่องมือที่ใช้ในบล็อกเชนเพื่อโอนโทเค็นระหว่างเครือข่าย ข้อเสนอแรกของ LUNA นะครับล้มเหลวในขณะที่แอปที่ใช้กับ Terra นี่สูญหายข้อเสนอแรกนะครับส่วนหนึ่งของการจัดหา LUNA นะครับทั้งหมดนี้สำหรับการแจกจ่ายตามค่าที่บล็อกไว้นะครับผมในโปรโตคอลที่ใช้ Terra นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับการจัดสรรให้ประโยชน์เพียงไม่กี่โปรโตคอลนะครับซึ่งจำกัดผลกระทบที่ต้องการของการเริ่มต้นระบบนิเวศของ Terra ด้วยเหตุนี้นะครับแอปพลิเคชันของ Terra จะสูญเงินไปประมาณ 28,000 ล้านดอลลาร์หลังจากการล่มสลายของ LUNA และโทเค็น UST และ LUNA ในเดือนพฤษภาคม ผลลัพธ์ก็คือแอปที่ใช้ Terra มีมูลค่าเพียง 40 ล้านดอลลาร์ในมูลค่าที่บล็อกไว้ซึ่งกระจายไปทั่ว 7 โปรโตคอลในขณะเดียวกันนะครับ LUNA กำลังซื้อขายอยู่ที่ 2.34 ดอลลาร์สูญเสียไปกว่า 3.8% ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา อีกข่าวหนึ่งนะครับสั้นๆนะครับผม LUNC นะครับผมมีการซื้อขายของ Terra Classic USD นะครับเพิ่มขึ้น 240% นะครับชุมชนของ Terra Luna Classic นะครับเพิ่งผ่านข้อเสนอนะครับ5234นะครับซึ่งมีจุดมุ่งหมายเพื่อลดการหักภาษีสำหรับการทำธุรกรรมบนเครือข่ายของ LUNC นะครับ และตั้งใจให้เป็น Stablecoin USTC บนเครือข่ายของ Terra Classic การลดหย่อนภาษีนะครับลดจาก 1.2% นะครับเป็น 0.2% และทาง Binance นะครับผมการแลกเปลี่ยนคริปโตที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับผมกลายเป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มแรกๆนะครับในการใช้ข้อเสนอนะที่ใช้ข้อเสนอในการลดหย่อนภาษีของ LUNC นี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับในขณะนี้การแลกเปลี่ยนอื่นๆนะครับก็กำลังทำตาม Binance ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข่าวสารในวันนี้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข่าวสารในวันนี้นะครับผม ก่อนจะจากกันไปนะครับก็มาดูราคาของ LUNC จาก Bitkub Exchange กันก่อนนะครับ LUNC นะครับราคาซื้อขายในวันนี้นะครับราคาล่าสุดอยู่ที่ 0.0091 บาท ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ราคาสูงสุดอยู่ที่ 0.0098 บาท และราคาต่ำสุดอยู่ที่ 0.0089 บาท ในช่วง6โมงเช้าที่ผ่านมานะครับ ราคาของเหรียญ LUNC เนี่ยได้กระตุกลงนิดหน่อยนะครับผม ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับในการช้อนซื้อนะครับผมสำหรับใครที่มีทุนนะครับผมก็ลองเสี่ยงโชคดูแล้วกันนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็มาดูราคาของเหรียญ LUNC นะครับจาก Coin Market Cap นะครับ Terra Classic นะครับราคาซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 0.0091 บาท โดยมีปริมาณการซื้อขายใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับอยู่ที่ 7,152 ล้านบาท โดยลดลง 5.94%ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา อันดับใน Coin Market Cap นะครับอยู่อันดับที่ 34 นะครับ โดยมีมูลค่าตลาดรวมนะครับอยู่ที่ 6140 ล้านบาท และมีอุปทานหมุนเวียนอยู่ที่ 6.5 ล้านล้านโทเค็น ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับข่าวสารดีๆนะครับจากข่าวสารต่างประเทศ Bitkub Exchange และกราฟสวยๆนะครับจาก Coin Market Cap ก่อนจะเข้าซื้อขายนะครับควรทำความเข้าใจและศึกษาข้อมูลก่อนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะชักชวน หรือเชิญชวนให้มาลงทุนในเหรียญ LUNC หรือเหรียญคริปโตเคอเรนซีแต่อย่างใด เป็นเพียงการนำเสนอข่าวสารรายวัน และการแชร์ประสบการณ์เท่านั้น เพื่อประกอบการตัดสินใจ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ